โมเมนต์นี้มันอะไรกันนี่ จู่ๆซีรีส์ก็เข้าโหมดโรแมนติกดื้อๆแล้วคนก็น่าจะโดนตกกันเป็นแถว <laughs> ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วทนมาถึงจังหวะ สามปิดนี้ได้นี่ผมว่าน่าจะ สอบผ่านละอะ มาครับรีวิวตอนสามครับ Genie Make a Wish จีนี่ปาฏิหาริย์รักซ่อนกลนะครับ แม่ก็ต้องบอกว่า เกือบจะถอดใจไปแล้วนะฮะดูสอนตอนแรก ตอนสามนี้บอกเลยว่า บทเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ ดูไหลลื่นขึ้นเยอะ อ่ามุกต่างๆ แก๊ปของเรื่องการลำดับภาพอะไรอย่างเงี้ย เคมีของพระนางเอ้ยเริ่มขึ้นจอว่ะ เริ่มเข้าแบบอะไรล่ะแบบติดเครื่องเริ่มติดเครื่อง เริ่มแบบเข้าใจว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงทำไมพระเอกต้องวาง character แบบนี้นางเอกต้องเป็นไซโคพาธเอาว่ะเริ่มมานะ นี่สามตอนเองนะ ผมดูวันละตอนพอผมไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเพราะแม่งไม่ค่อยมีอะไรดูช่วงนี้ก็เลี้ยงๆไว้ค่อยๆดูนะใครที่แบบเข้ามารีวิวก็อาจจะงงๆทำไมถึงรีวิวเป็นตอนๆเพราะดูวันละตอนนี่แหละครับ อ่ะ ถ้าตอนนี้ผมว่า จริงๆใจจริงนะ ตอนที่แล้วผมให้ห้าตอนนี้อยากจะให้สักหก อารมณ์เหมือนประมาณว่าเอ้ยเริ่มชอบนิดๆละ เริ่มมาว่ะแล้วน้องซูจีสวยด้วยอะไรด้วยแบบหลงว่ะ ลุคแม่งโคตรเยอะ เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกตอนเลยไม่เคยซ้ำกันเลยอ่ะ จนจบซีรีส์กูว่าคงเป็นร้อยลุคอ่ะแค่ดูแบบแฟชั่นของน้องซูจีใส่แต่ละตอนนี่ก็คุ้มแล้วผมว่านะ แล้วหลังจากพระเอกแม่งตัดผมสั้นนี่ดูดีขึ้นดูแบบเคมีเริ่มมา เอาว่ะตอนนี้ บวกหนึ่งคะแนนครับเป็นเจ็ดเลยครับ ผมบวกให้กับตอนจูบกันที่ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ไม่รู้ที่โซหรือเปล่านะ โซทาวเวอร์เรียกง่ายๆก็คือ ประภาคารสูง โอ้โหอยู่ๆนางเอก ก็อยากไป จีนี่พาไปปิดไฟทั้งเมือง เข้าโหมดโรแมนติกเฉย แล้วก็ อยากลองจูบนางเอกเข้าไปจูบก่อนไม่เคยจูบ การจูบมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ติดเครื่องให้จีนี่จีนี่แบบเอ้ยขอมาจัดให้เข้าไปจูบนัวเนียเลยโอ้โห อะไรมันจะโบ๊ะบะ ได้ขนาดนี้ ความโรแมนติกนี้มันอะไรกันนี่ แล้วเพิ่งเห็นนะครับว่าสตูดิโอดากอนทำนะ ซีรีส์โรแมนติกส่วนใหญ่ทำดีแหละ แล้วเป็นเรื่องแรกของ Netflix ตั้งแต่ดูมาเลยนะ ที่หลังจากจบตอน เครดิตขึ้นไม่เด้งไปตอนต่อไปทันที สังเกตไหม เหมือนไฟบังคับจับยัดให้คนดูต้องฟังเพลง ที่ขึ้นมาเพลงก็แบบโอ้โหบิวให้เข้ากับความโรแมนติก จริงๆให้คะแนนเยอะกว่านี้ได้นะ แต่ผมว่าผมยังแบบบางจังหวะก็ยังรู้สึกว่าแป่นๆอยู่บ้าง นะ หรือว่ามีจังหวะน่าสงสัยอยู่บ้างครับ อย่างเช่นที่ ผมพูดมาตลอดว่ายักษ์ Genie เนี่ย มันโดนขังประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสาม ปีใช่ป่ะ แต่ว่าบางอย่างมันก็เหมือนไม่รู้วะ เหมือนแบบมันย้อนอดีตไปดูอดีตของนางเอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันไม่รู้จักปืนไหม เก้าร้อยสามสิบแปด ปีไม่มีที่แล้วไม่มีปืนหรือวะ เดี๋ยวผมขอลองถาม เอ ไอ ดิ ปืน มีช่วงแรกที่คศเท่าไหร่ครับ ถูกสร้างมา เข้าเกาหลีใต้พศเท่าไหร่
ปืนถูกใช้ในเกาหลีมานานแล้วค่ะ มีบันทึกว่ามีการใช้ปืนคาบศิลาตั้งแต่ช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบหก เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นปืนพกแบบที่เราคุ้นเคยกัน อาจจะต้องพูดถึงช่วงสงครามเกาหลี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่มีการใช้ปืนพกกันอย่างแพร่หลายค่ะ
เออว่ะเฮ้ย จริงๆด้วยมันเลยไม่รู้จักปืนนะ เพราะว่ามันโดนขังเก้าร้อยกว่าปี อืม แต่บางอย่างก็ยังน่าสงสัยอยู่ อย่างเช่น แหมอยากให้เขาขอพรนู่นนี่นั่น แต่ตัวเองแม่งไม่รู้จักอะไรสักอย่าง แล้วจะให้พรสมปรารถนาได้ทุกอย่างเหรอวะ เนาะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบข้อขัดแย้งอยู่บ้าง แล้วก็พลังของ Genie บางจังหวะ แม่งก็ เสกได้ อย่างปิดไฟทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ย บางจังหวะแกก็ไม่เห็นใช้พลัง แต่ก็มีแบบบางอย่างก็พยายามอุดรอยรั่ว อย่างเช่นเล่นเกมตู้ เสกเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ให้ตัวเองไม่ได้ แต่ตอนทำนาให้คุณยาย ทำไมไม่ทำ นี่เสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอวะ ก็ยังแบบมันมีแบบให้คิดอยู่บางจังหวะนะ แต่ช่างแม่งมันแล้วกันนะ เอาสนุกสนุกครับ ไม่คิดมาก อย่าไปคิดมากเลย อืมเป็นตอนวัดใจนะครับ ว่าจะดูต่อไหม แต่เรียกได้ว่า วัดใจสำเร็จนะ ผมว่าควรดูต่อแล้วแบบนี้นะครับ โห แล้วก็อีกตั้ง สิบตอน แม่งจะเล่าอะไรวะเนี่ย สิบตอนเลยเหรอวะ จะเล่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำยาวมากเลยซีรีส์แบบนี้ควรปล่อย อาทิตย์ละสองตอนพอเนาะทำไมเขาปล่อยมาสิบสามตอนวะไม่เข้าใจเหมือนกันวะ เขาไปดีลกันมายังไงวะเนี่ย แต่จริงๆแล้ว ก็อย่างว่าแหละมันเป็น original series ของ Netflix มันก็เลยปล่อยพรวดเดียวมันไม่ใช่ดึงมาจากทีวีซีรีส์อ่ะ ไม่ได้ดึงมาจากช่องทีวี อย่างน้อยปล่อยเป็นสาม part ก็ยังดีนะนี่ปล่อยพรวดเดียวแปลกแฮะ หรือคน test งานเขาไม่ชอบวะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้การเดิมพันเกิดขึ้นนะครับระหว่างนางเอกกับพระเอก ซึ่งท้าทายกันว่า คนที่มาโผล่ในถนนห้าคนเนี่ย ที่จะได้เห็นต่อไปเนี้ยตอนต้นเรื่องนะครับใครโผล่มาห้าคนเนี่ยเขาทำนายเขาเหมือนท้าทายกันว่าสามในห้าถ้าขอพรไปแล้วจะต้องทำชั่ว ซึ่งถ้าสามในห้าทำชั่วหลังขอพรเนี่ยนางเอกจะยอมขอพรให้หมดไปเลยสามข้อแล้วก็ให้ พระเอกฆ่านะครับ ตรงนี้น่าสำคัญมาก ซึ่งแต่ละคนนี้ก็ดูแล้วเนี่ยโอ้โห น่าสนใจนะ ผมไม่ได้แคปให้ดูแล้วกันจริงๆมันเดินมาห้าคนเลย หายากจะมาแคปมันเสียเวลาผมไลฟ์สดด้วย อืม มีประเด็นมากมายนะผมว่าตอนนี้ประเด็นเกิดขึ้นมากมายเลยที่น่าคุยจริงๆนี่โอ้โหทั้งเรื่องคุยได้หมดเลยนะ อย่างเช่นนางเอกอาชีพหลักไม่ได้ทำอู่รถ แต่มีธุรกิจเบื้องหลังก็คือเทรดคริปโต มีพูดถึงอีลอนมัสก์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตว่านางเอก ในชาติที่แล้วเนี่ยที่ตอนขังพระเอกเขา ขอพรแบบสามข้อเป็นพรดีหมดเลยแล้วเขาไม่ทำชั่วทำให้พระเอกโดนขังอยู่ในตะเกียงแต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเดี๋ยวคงเล่ารายละเอียดตรงนี้แน่ๆในภายภาคหลัง เออ แต่ดูแล้วเหมือนเหมือนนางเอกจะขออะไรวะอยากรู้ว่ะ เอออยากรู้ว่าขออะไรส่วนตอนนี้คนที่อยู่เป็นเหยื่อห้าคนที่กำลังจะอยู่ในการทดลองมีคนนึงขอพรให้ตัวเองเป็นขึ้นมาเป็นผู้จัดการแล้วด้วยเนาะคนนึงครับ ขอไปข้อนึงแล้วคนนี้แม่งเหมือนจะมั่นๆอยู่นะตอนแรกดูเหมือนจะกลัวๆผู้ช่วยผู้จัดการแต่ตอนนี้มั่นเลยนะครับ แหม นิสัยเปลี่ยนไวตัวละครใหม่ที่โผล่เข้ามาในตอนนี้ก็มีอยู่นะ อย่างเช่นตัวละครนี้นะครับที่มีปีกเนี่ยเหมือนโผล่มาเหมือนเขาจะบอกว่าเขาเป็น เหมือนพี่ชายของพระเอกนะ เอ่อแล้วก็มีความจุดประสงค์คือต้องการอยากจะฆ่าพระเอก อยากจะเด็ดหัวพระเอก พยายามอยากมาช่วยโผล่มาช่วยนางเอกให้นางเอกเนี่ย ขอพรไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ทำชั่วไม่ทำบาป ก็ มีหลายชื่อด้วยนะครับ ชื่อในโลกปกติที่เข้ามาเนี่ยชื่ออะไรนะ อา อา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 ระยูซูฮยอน เออ ระยูซูฮยอน แต่มันมีหลายชื่อนะ มันมีทั้งชื่อคนแล้วก็เป็นชื่อเทพ อย่างพระเอกนี่ชื่ออีบลิส อีบลิส อีบลิส ไอ้นี่ชื่อรายูซูฮยอน ชื่อเทพของมันเนี่ยมันชื่อว่าอีจาเอล น่าจะใช่ อีจาเอลเนี่ยก็มีลูกน้องเหมือนกันนะ มีผู้ช่วยเหมือนกัน เป็นนกฮูก พระเอกนี่มีแบบ ลูกน้องมันชอบแปลงเป็นเสือดำใช่ไหม ลูกน้องของไอ้นี่ชอบแปลงเป็น น่าจะเป็นนกฮูกนะ อ่า ชื่อว่าอะไรนะ อีเรม น่ารักอยู่นะว่าอีเรม ผู้ช่วยของทั้งคู่ อีเรมกับ เซยิต อีเรมนี่น่าจะมีบทเยอะๆหน่อยนะ น่ารักนะ อีเรม ไม่ใช่อีเรียมนะ อีเรม เดี๋ยวพยายามหาช็อตอีเรมอยู่ อีเรม ทั้งคู่นี่ทำอสังหา ทำธุรกิจตึก ขายตึก หาช็อตอีเลมไม่เจอว่ะ อีเลมโผล่มา เหมือนนัดเจอกับเซยิตกลางป่า เห็นไม่ค่อยชัดว่ะ มันเป็นช็อตมืดอะ ถ้าตอนที่แล้วมันจะมีช็อตที่แบบสวยๆ แต่ตอนนี้เกิดขึ้น เกิดเรื่องขึ้นมากมายเลยว่ะ อย่างเรื่องของมินจีเพื่อนนางเอกนี่ก็เหมือนมาเฉลยในตอนนี้ด้วย ว่าคบกับนางเอกตั้งแต่เด็กอะ คือเป็นเด็กที่โดนแกล้งคล้ายๆกัน แล้วก็ไม่มีเพื่อนว่ะ แล้วก็นางเอกเหมือนแบบเคี่ยวเข็นให้เรียนเก่งจนมาเป็นหมอฟันได้อะครับ มินจีอะ แล้วเป็นคนที่น่าจะมีบทเยอะแน่นอน เรื่อยๆแน่ มินจีเนี่ย อันนี้รีวิวแค่ตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนที่สามนะครับ ก็มีความน่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่เจอแล้ว เจอแล้ว น้องอีเรม นี่ อันนี้ผมว่า แอดมินเอิร์ธน่าจะชอบนะครับ สไตล์นี้ น้องอีเรม <laughs> กูว่าแอดมินเอิร์ธชอบแน่นอน อ่า ค่อยฮิวใจจากกาจิอาคูตะหน่อยนะ ที่เจอแต่เรื่องแบบ โอ้โห หดหู่ dark ๆนะครับ อืม ปัญหาของพระเอกตอนนี้คือนางเอกตั้งใจจะตายนะ ก็เลยแบบพยายามตั้งใจจะตามจะตายตามยาย ซึ่งยายนี่ก็แก่มากๆแล้ว พระเอกก็เลยพยายามจะให้ยายมีอายุที่ยืนขึ้น นางเอกนี่แม่ง เตรียมใจตายเลย ว่ามันต้องมีเรื่องเศร้าๆเกี่ยวกับยายแน่เลยว่ะ ปูมาขนาดนี้นะ สเต็ปซีรีส์เกาหลีไม่เคยพลาดนะ อ่ะ ลองมาอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆบ้างคิดเห็นกันยังไง ลองพิมพ์กันเข้ามาหน่อยครับตอนนี้ ดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับ อยู่กันไปนานๆ เดี๋ยวกายองก็เป็นปกติ อ่า เริ่มดีขึ้นนะ ไซโคพาธจะรักษาหายโดย Genie แล้ว Genie จากจะฆ่ากายองอาจจะเป็นตกหลุมรักกายองแทน เออ ตอนนี้มีคนเดียวที่ขอพรกายองก็รู้ว่าชาติก่อนขอพรอะไรก่อนตายแล้วด้วย ชาติก่อนกายองขออะไรวะ เจ็ดเต็มสิบนะแอดเอิร์ธให้มา ขออะไรบ้างอะชาติก่อนแต่ตอนนี้คุ้มมากเลยนะเห็นนางเอกทั้งไป ทั้งแบบอยู่ในช่วงแบบสงคราม นางเอกชอบไปเกี่ยวข้องกับสงครามเนาะ อืม โหนางเอกนี่แม่ง หลายลุคมากเลยอะ ดีทุกลุคเลยว่ะซูจี แล้วก็มีช่วงที่แบบย้อนไปหลายพันปีก็มี เป็นผู้ชายเหรอ โอ้โหลุกเยอะจริงๆ เอาสวัสดีคุณกิตติภพด้วยนะครับผมซัดจบมาแล้วจบเมื่อกี้เลยเดี๋ยวมาไล่ตาม reaction ครับโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับขออภัยตอบช้ามัวแต่แพร่มอยู่ มัวแต่แพร่มอยู่นะผมเพิ่งตอนสามเองเหลืออีกสิบตอนก็ค่อยๆดีขึ้นนะ ตอนแรกนี่บ่นแบบโอ้โหสองตอนแรกนี่อยากจะเทเลยนะครับ อยากเมาส์มอยกับคุณกิตติภพแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆตามไปนะครับส่วนสมาชิกทีนให้เจ็ดเต็มสิบกายองทุกลุกและทุกยุค ของดีว่ะ กายองนี่ ของดี ของดี <laughs> นี่แบบคนอะไรสวยจริงๆว่ะ หลงว่ะ ซูจีแม่งตอนนี้น่าจะเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งได้ยังวะ ถ้าติดนางเอกเบอร์หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆให้ใครวะ จะมี นางเอกเบอร์หนึ่งในตอนนี้ที่เราเห็นเห็นกันน่ะ ที่สำหรับผมนะเอาในใจผมนะผมให้นี่แหละซูจีคนหนึ่งละแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็น นางเอกเกาหลีฮันโซฮีป่ะน่าจะสองคนนี้มั้งเบียดเบียดกันนะ เอาแบบในยุคนี้เนี่ยสามสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ย เบียดเบียดกัน ส่วนรุ่นเก่าๆมากกว่านี้ก็ไปเกือบสี่สิบกันหมดละ มีประเด็นอะไรที่น่าคุยอีกวะเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะ เออสรุปว่าพระเอกมันเอาหมาด้วยป่ะ หนึ่งในห้า ไอ้เหี้ยแม่งจังไรมากเลยอะเอาหมาด้วยหมาจะทำบาปอะไรวะ อีบลิสจะเอาบาปทำบาปด้วยนะ ของผมดูภาคไทยมันจะมีจุดแบบบางจุดก็ภาคแบบ ค่อนข้างแบบกักๆนะอย่างพลดาเนี่ยพี่ชายบางคนไม่รู้ก็ต้องไปหาอย่างผมยังต้องหาเลยผมก็จำไม่ได้คุ้นๆอยู่พลดาพลดาพลดาแปลว่าพี่ชายแล้วก็คุณยายของ ยายของกายองเนี่ยในซับไทยอะผมดูแบบเสียงเกาหลีจะเหมือนประมาณเป็นคนใต้นะแหล่งใต้ ทำพลื้อทำพลื้อบ่อยมากเลยอะภาคไทยเป็นพูดใต้ไหมวะถามเพื่อนๆที่ดูภาคไทยหน่อยครับ จะมีคำพูดแหล่งแหล่งแหล่งอยู่นั่นนะแล้วก็ทำพลื้ออะไร หรือว่าคนเกาหลีในแถบนั้นเป็นชนบทนี่มันอยู่ ทางใต้ของเกาหลีใต้วะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อยากรู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้ดูภาคไทย มินยอง อ๋อแอดเอิร์ธชอบพักมินยองเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมเหมือนเพื่อนผมเลยว่ะเพื่อนผมก็ชอบพักมินยองว่ะ จริงๆพักมินยองเนี่ย ผมว่านะเอาสำหรับผมนะ ช่วงประมาณนางสามสิบต้นๆน่ะ โคตรสวยสวยมากๆเลยนะพักมินยองแต่ช่วงประมาณเนี้ย รู้สึกว่าประมาณสามสิบปลายๆเหมือนน่าจะทำเยอะผมว่า เหมือนนางชอบทำหน้าแบบอันนี้ผมเดานะว่า ก็น่าจะเสริมๆเยอะอะเหมือนเปล่งปลั่งไปหน่อยอะ เปล่งปลั่งแบบแปลกๆอะไม่ธรรมชาติอะเหมือนตอนยี่สิบปลายๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห พักมินยองนี่สุดยอดเลยนะเว้ยตอนสมัยแบบเรื่องที่ อายุยี่สิบปลายๆอะไรประมาณเนี้ยโหโคตรสวย สำหรับผมนะอันนี้เราวิจารณ์หน้าตากันได้มั้งเพราะเป็นนักแสดงต่างชาติเขาคงไม่มาด่าเราหรอกไม่คงไม่ดราม่านะ อืม แต่ซูจีเนี่ยเป็นนางเอกที่ไม่ทำศัลยกรรมนะครับบอกเลยนะครับซูจีที่เราดูเนี่ยสวยธรรมชาติเลยนะ สมาชิกทีนบอกตอน อี พี หนึ่งมาอยากเทมา อี พี นี้ผมอยากลองดูต่อฮ่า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  ภาคไทยมีบ้างครับบางทีก็เสียงเน่อๆบางตัวละคร อ๋อ เหมือนผมเลย อี พี หนึ่งผมก็อยากเทอึดอัดมาก ตอนดู อี พี หนึ่งแม่งอึดอัดมากเลยอะอะไรวะ ขึ้นมาแบบกุกกักกุกกักแต่ว่าผมว่ามันนะมาทิศทางเนี้ยกำลังดีนะ คือเป็นซีรีส์ที่มีแนวโน้มว่าดูแล้วเนี่ยกราฟมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยดี แต่อยู่ที่ว่าบางคนแม่งเทก่อนไง ผมเห็นคอมเมนต์เนี่ย เทกันเยอะมากเลยนะดูสองตอนแรกแล้วแม่งไม่ชอบไปเลย นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นข้อเสียของบางคนซึ่ง คนที่เป็นคอซีรีส์จริงๆที่ดูจบจริงๆอ่ะผมว่ามันดีนะการที่มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าแม่งมันดีมาแบบมาถึงมันดีมากๆแล้วมันค่อยๆ drop นะผมว่ามีเยอะมากซีรีส์เกาหลีอ่ะ ซีรีส์เกาหลีบางทีอ่ะ ครึ่งซีซั่นอ่ะโคตรแม่งดีเลยแต่พอครึ่งซีซั่นหลังปลายแม่ง drop ผมขอให้เป็นแบบแรกแล้วกันที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะขอให้เป็นแบบนี้แล้วกันนะ เพราะช่วงหลังๆดูซีรีส์เกาหลีทีไรแม่งชอบตกม้าตายครึ่งหลัง เป็นเยอะ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝาก กลุ่มไลน์ด้วยเดี๋ยวโอเคว่าจะนัดดูตอนสามตอนไอ้ตอนสี่วันไหน อะไรอย่างเงี้ยผมจะนัดในกลุ่มไลน์ตลอดนะครับใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เข้ามาคุยเมาท์มอยได้แต่อย่าเพิ่ง spoil ล่วงหน้านะมาคุยกันแค่ในตอนเท่านั้นผมดูช้าหน่อย ก็ขออภัยด้วยใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ก็แวะๆเข้ามาฟังรีวิวขำๆได้บ้างนะครับผมรีวิวทุกตอนเลย ไม่ได้แบบรีวิวแต่แบบตอนจบนะเอาแม่งทุกตอนนะรู้สึกยังไงมีอะไรน่าสนใจคุยประเด็นแบบมั่วซั่ววิเคราะห์ สไตล์บ้านๆกันไป สมาชิกอ่าไม่ใช่สมาชิกแอดมินเอิร์ธบอกชอบพักมินยองฮันโซฮีโกยุนจอง เออโกยุนจองนี่ก็ระดับ top เลยแต่โกยุนจองยังยี่สิบต้นๆไม่ใช่เหรอ อุ้ยเผลอแป๊บเดียวยี่สิบเก้าแล้วเว้ยเฮ้ยโกยุนจอง โกยุนจองนี่ก็เพิ่งจะมาดังช่วงหลังนะเว้ยเอาจริงแล้วเนี่ย แล้วก็ผมว่าโกยุนจองน่ารักเป็นบางเรื่องว่ะแอดเอิร์ธเอาแบบ สำหรับผมนะ โกยุนจองเนี่ยที่น่ารักจริงๆจะเป็นมุฟวิ่งเนี่ยน่ารักชิบหายแต่บางเรื่องเนี่ยไม่ค่อยโดน ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่าอย่างเรื่อง เพย์บุ๊กชุดกาวที่เป็นหมอ ที่เป็นพยาบาลเนี่ยผมเข้าไปดูไม่ค่อยเท่าไหร่อะลุกอะ เหมือนอารมณ์เขาน่ารักไม่ทุกลุกอะโกยุนจองอะ เป็นบางเรื่องอะโกยุนจองนะสำหรับผมนะแต่ถามว่าน่ารักมากๆไหมก็อย่างนี้ ในบุ๊ปปิ้งเนี่ยโดนสุดแล้ว ลุกแบบนักศึกษา มหาลัย เอ้ยไม่ใช่ดิ ลุกแบบนักเรียนเด้ไม่ใช่มหาลัยนักเรียนเนาะ มัธยมปลายนะโกยุนจองนี่ขึ้นหน้า โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสมาชิกทีมแอดมินเอิร์ธคุณกิติภพนะที่เข้ามาทักทายนะฮอริซอนด้วยวิทฟิตแมนครับผม โอ้โหดูดึกขนาดนี้ยังมีคนมาทักนะฮะเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะอัดสองตอนนะหาเวลาขอบคุณครับ